สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิดีโอเช้าวันเสาร์นะคะวิดีโอที่จะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาตัวเองนะคะหมอหายไปหลายเสาร์มากเลยนะคะต้องกราบขออภัยน่าจะสักประมาณ2เดือนได้นะคะที่หายไปแล้วก็มีมาลงคลิปไลฟ์อะไรบ้างประปรายนะคะที่หายไปเนี่ยเพราะว่าหมอเพิ่งเรียนจบจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะคะจากการเป็นแพทย์ประจำบ้านนะคะกลายมาเป็นอาจารย์แพทย์นะคะเมื่อประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็คิดว่าลักษณะงานเนี่ยน่าจะคล้ายๆเดิมนะคะก็คิดว่าน่าจะมีเวลาอัดวิดีโอแต่พอทำไปทำมามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะทุกคนจากคนที่เรียนแพทย์ประจำบ้านนะคะมาเป็นอาจารย์ที่ต้องสอนแพทย์ประจำบ้านนะคะมันมีงานที่เข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานดูแลคนไข้งานคุมนักศึกษาแพทย์หรือว่าช่วยให้แพทย์ประจำบ้านเรียนรู้ในแต่ละอย่างนะคะแล้วก็งานบริหารอะไรเยอะมากนะคะแล้วก็เลยไม่มีเวลาอัดวิดีโอเลยนะคะตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเราจะลงวิดีโอทุกวันเสาร์ได้ไหมนะแต่ว่าก็พยายามที่จะลงวิดีโออย่างต่อเนื่องนะคะไม่อย่างนั้นพอหายไปนานก็จะไม่ได้มีคอนเทนต์ที่มาลงอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะวันนี้นะคะวิดีโอหมอจะพูดถึงเรื่องเสียงที่ต่อว่าตัวเองนั้นมาจากไหนนะคะโดยวิดีโอนี้จะเป็นเหมือนกับมินิซีรีส์หมออยากจะทำเรื่อง self compassion หรือว่าการเมตตาต่อตัวเองหรือว่าการใจดีต่อตัวเองนะคะโดยวิดีโอก็จะแบ่งเป็น4ตอนนะคะซึ่งตอนนี้เป็นตอนแรกนะคะพูดถึงเสียงต่อว่าตัวเองนะคะแล้วก็ตอนที่2เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่อง self compassion หรือว่าใจดีกับตัวเองนะคะแล้วก็ตอนที่3ตอนที่4ขออุบไว้ก่อนนะคะยังไม่บอกนะคะมาคุยกันในเรื่องของเสียงที่ต่อว่าตัวเองนั้นมาจากไหนกันในวิดีโอนี้ได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยค่ะก่อนอื่นนะคะอยากให้ทุกคนมาลองทำกิจกรรมด้วยกันนะคะสมมุติว่าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราทำผิดพลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นสอบแล้วคะแนนแย่ลงหรือว่าคนที่อยู่ในวัยทำงานมีการทำงานแล้วก็ทำผิดพลาดขึ้นมาหรือว่าโดนเจ้านายต่อว่านะคะหรือว่าในเรื่องของคนรักทำให้คนรักเสียใจหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะที่พอเราทำผิดพลาดนะคะเวลาที่เราทำผิดพลาดเราคุยกับตัวเองยังไงลองนึกดูนะคะว่าเราใช้ภาษากับตัวเองยังไงเราพูดกับตัวเองว่าโอ๊ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครั้งหน้าก็ลองใหม่ได้นะคะคนเราผิดพลาดกันได้หรือเราเป็นคนที่ประเภทที่พูดกับตัวเองว่าโอ๊ยทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้ไม่ได้เลยนะแย่มากเลยเนี่ยผิดมากี่ครั้งแล้วนะคะ เราลองดูว่าเราใช้ภาษายังไงกับตัวเองใช้คำพูดยังไงกับตัวเองนะคะ ซึ่งแต่ละคำพูดนะคะแต่ละประโยคนั้นมันให้ความรู้สึกต่างกันใช่ไหมคะอย่างที่หมอยกตัวอย่างไปอย่างประโยคแรกนะคะถ้าสมมติว่าเราทำผิดแล้วเราพูดกับตัวเองว่าไม่เป็นไรครั้งหน้าเอาใหม่เรารู้สึกยังไงคะรู้สึกว่ายังพอที่จะมีกำลังใจที่จะทำต่อไปนะคะแล้วก็รู้สึกว่าให้อภัยตัวเองได้ยกโทษให้ตัวเองได้นะคะแต่ว่าถ้าเราเป็นคนกลุ่มประเภทที่2ที่ใช้คำพูดต่อว่าตัวเองนะคะเหมือนเราฟังแล้วเรารู้สึกเหมือนแบบตัวมันเล็กลงเนาะเหมือนแบบใจมันฟีบลงนะคะทำให้รู้สึกห่อเหี่ยวได้แล้วก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเองได้นะคะทีนี้นะคะก็อาจจะมีคนแย้งขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าเราใจดีกับตัวเองมากเกินไปหรือว่าถ้าเราไม่พูดกดดันตัวเองแล้วเราจะพัฒนาตัวเองได้ยังไงนะคะหมอคิดว่ามันเป็นเรื่องคนละอย่างกันนะคะคือเราสามารถที่จะไม่ต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นแต่ว่าก็พัฒนาตัวเองไปได้ในขณะเดียวกันได้หรือว่าการที่เราต่อว่าตัวเองเนี่ยมันจำเป็นกับการพัฒนาตัวเองจริงไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราให้กำลังใจตัวเองเราก็พัฒนาตัวเองได้เหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้ก็อาจจะอยากให้ลองคิดสำหรับคนที่อาจจะแย้งว่าถ้าเราไม่ต่อว่าตัวเองเนี่ยเราจะพัฒนาตัวเองได้ยังไงนะคะในความคิดของหมอมันสามารถไปด้วยกันได้มันไม่ใช่แบบอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะทีนี้ทำไมเราถึงต่อว่าตัวเองนะคะเราลองดูสังคมรอบๆตัวนะคะมันเป็นสังคมที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับการแข่งขันเนาะอย่างในโฆษณานะคะก็จะมีพูดถึงเรื่องของทำยังไงให้ผิวขาวหรือทำยังไงให้หุ่นดีนะคะมีการแข่งขันอยู่ตลอดเวลาหรือว่าอย่างเด็กๆที่โตขึ้นมานะคะเด็กที่เรียนเก่งเด็กที่ได้ที่หนึ่งนะคะก็จะได้รับคำชมจากคนต่างๆหรือว่าเราจะเห็นสังคมยกย่องคนที่มีฐานะดีคนที่ร่ำรวยหรือว่าคนที่มีการศึกษาสูงนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้มีสิ่งเหล่านั้นนะคะเขาเนี่ยจะไปหาความมั่นใจในตัวเองจากไหนใช่ไหมคะเขาจะเห็นว่าตัวเองมีดียังไงถ้าเกิดว่าเรายังปล่อยให้สังคมที่พูดถึงเรื่องความเก่งความสวยความหล่อฐานะดีเงินอะไรต่างๆนะคะมันจำเป็นหรือไม่ที่เราจะต้องได้สิ่งเหล่านั้นเพื่อที่จะได้รู้สึกดีกับตัวเองหรือว่าเพื่อที่จะได้รู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะเราจะเห็นว่าสังคมเนี่ยมันหล่อหลอมทำให้เราเนี่ยมีการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องได้อันนี้นะเราจะต้องเป็นอันนี้นะเราจะต้องมีอันนี้นะถึงจะรู้สึกดีกับตัวเองนะคะนอกจากนี้นอกจากสังคมแล้วนะคะยังมีถึงเรื่องคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะลองคิดดูเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะทำแก้วแตกนะคะก็จะมีคุณแม่คุณพ่อบางคนที่อาจจะพูดออกมาอัตโนมัติว่าโอ๊ยทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้หรือว่าทำไมถึงทำแก้วแตกเนี่ยแก้วนี้มันราคาแพงมากเลยนะเป็นเด็กที่แย่มากเลยนะคะซึ่งเด็กที่ได้รับการต่อว่าแบบนี้นะคะมันก็เป็นไปได้ยากใช่ไหมคะที่พอเด็กคนนี้โตขึ้นมาแล้วเขาจะสามารถปลอบใจตัวเองเวลาทำผิดพลาดได้ เพราะว่าเวลาที่เขาทำผิดพลาดเนี่ยพ่อแม่ก็จะต่อว่าเขานะคะเด็กที่โตมาพร้อมกับคำด่าคำติคำต่อว่านะคะเขาก็จะกลายเป็นเอาคำพูดของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาต่อว่าตัวเองโดยที่ถึงแม้คุณพ่อคุณแม่จะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะคะแต่เวลาที่เกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมานะคะคำพูดอัตโนมัติที่เข้ามาในหัวเขาอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นคำพูดต่อว่าตัวเองที่คุณพ่อคุณแม่เคยพูดกับเขานะคะอันนี้เราจะเห็นได้ว่าเสียงที่ต่อว่าตัวเองเนี่ยมันมีมาจากหลายที่มากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่การเลี้ยงดูอะไรต่างๆนะคะแต่ที่หมอเล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้แปลว่าหมอจะมาโยนความผิดให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าต่อว่าสังคมนะคะหมอเล่ามาเพื่อที่ให้เรานะคะหรือว่าคนที่ต่อว่าตัวเองเยอะๆเนี่ยให้เห็นว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะเพราะว่าพอเราเห็นที่มาที่ไปของการต่อว่าตัวเองแล้วเราจะเริ่มรู้สึกว่าเนี่ยเด็กน้อยคนนั้นน่ะที่เคยโดนพ่อแม่ต่อว่าเนี่ยเขาโตมากลายเป็นคนที่ต่อว่าตัวเองนะคะแต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อว่าตัวเองเสมอไปนะคะถ้าเรารู้แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนมาเป็นคนที่ยอมรับข้อดีข้อเสียของตัวเองเพราะว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคนที่ใจดีกับตัวเองบ้างก็ได้เนี่ยไม่ต้องต่อว่าตัวเองตลอดเวลาก็ได้นะคะในวิดีโอนี้ก็พูดถึงเรื่องเสียงที่ต่อว่าตัวเองนั้นมาจากไหนนะคะส่วนในวิดีโอหน้านะคะหมอจะมาพูดถึงว่าแล้วเราจะใจดีกับตัวเองได้ยังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครมีความเห็นยังไงเรื่องเสียงที่ต่อว่าตัวเองเป็นยังไงมาจากไหนหรือว่าใครที่มีประสบการณ์ที่เคยโดนต่อว่าหรือว่าคนที่อยากจะยกเลิกการต่อว่าตัวเองหรือพยายามที่จะเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นทำได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเองสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ถ้าคนที่ต่อว่าตัวเอง เอ้ยไม่ใช่สิเอาใหม่เอาใหม่ คิดดูดังเด็กน้อยตัวหนึ่งไม่ใช่เด็กน้อยตัวหนึ่งสิเอาใหม่ซึ่งถ้าเกิดว่าเด็กที่ได้รับการฟังไม่ใช่ได้รับการฟังเสียใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องต่อว่าตัวเองมากก็ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องต่อว่าตัวเอง ตลอดเวลาก็ได้ เอาใหม่แล้วเราจะใจดีกับตัวเองได้ยังไงนะคะเอาใหม่นะคะเพราะว่ารอเรือผิดนะคะ